ก้องซด
พชร์มู
ร่ำรวยนะคะเอ้าอุ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะวันนี้ครับอยู่กับผมเจิ้นครับหุยยังไม่เปิดรายการมูก่อนเลยใช่ไหมฮะบอกเลยครับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมพาทุกท่านนะครับมามูกันที่อ่างศิลานั่นเองครับวันนี้ครับบอกเลยนะว่าหลายคนที่เป็นเศรษฐีเฒ่าแก่มามูที่นี่มาขอพรที่นี่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมพันเนตรพันกรมูลนิธิโลกุตระธรรมประทีปที่อ่างศิลานั่นเองนะครับซึ่งที่นี่ครับมีหลายจุดมูเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคันที่จะให้ผมนะฮะจะไปชี้ผมว่าข้อมูลจะไม่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเราไปหาผู้รู้กันดีกว่าครับงั้นเดี๋ยวเราไปบุกกันเลยครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ตีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับอาจารย์ตีเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นครับอาจารย์นะก่อนอื่นเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของสถานที่แห่งนี้นิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม อ๋อที่นี่นะครับเป็นมูลนิธิชื่อว่าโลกุตตรธรรมประทีปข้างในเนี่ยองค์ประธานก็คือองค์ของพระแม่กวนอิมภาคพันเนตรพันกรนะครับตั้งแต่หัวของพระแม่จนถึงฐานเลยนะครับทำจากทองเหลืองหนัก29
ครับ
ตัน
โอ้
1,000 แขนครบ
ครับแล้วส่วนเคล็ดลับในการขอพรล่ะครับขออย่างไรถึงจะให้พรนั้นสำเร็จครับอาจารย์
บอกอย่างเดียวก็ตั้งอธิษฐานจิตแล้วก้มลง หายใจลึกๆแล้วก้มลงอย่างนอบน้อมการขอพรนั้นจะสำเร็จง่ายครับ
งั้นอาจารย์นำไหว้นิดนึงได้ไหมครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มาถึงจุดมูอีกหนึ่งจุด
ครับผมจุดหมู่ครับ
ดีกว่าครับนะครับก็คือองค์กงไต่เซียวฮุกโจ้
อากงไต่เซียวหุกโจ้แต่คำว่าไต่เซียวหุกโจ้เนี่ยพระยูไลเป็นคนตั้งให้หุกโจ้หุกโจ้ข้างหลังเนี่ยหุกโจ้ก็คืออรหันต์
อ๋อ ครับ
ท่านก็เลยให้สร้างนะครับให้สร้างองค์ให้ท่านมีสามหน้า
ครับ
สามหน้าหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ดุดัน
ครับ
หน้าที่สองนี่คือยิ้ม และหน้าที่สามของการสำนึกและเดินสายกลาง
อืม
ประชาชนที่มาที่นี่เนี่ยจริงๆองค์ต้นข้างนอกเนี่ยครับเป็นองค์ใหญ่สูง2 เมตรสูง2 เมตรแต่ว่าพอเราย่อมาเนี่ย พอดีว่าอากงสั่งให้ว่าให้ทุกคนมาขอพรได้
ครับผม
กระบองขอพรจากกระบองอากง
อ๋อ
กระบองอากงเนี่ย ชื่อจีนภาษาจีนนะครับยูอีกิมกูปั้ง
ครับ
ยูอีหมายถึงความสมปรารถนา
ครับ
กิมกูปั้งหมายถึงกระบองทองเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแปลให้ตรงตัวคือกระบองทองสมปรารถนา
อืม เคล็ดลับในการยกกระบองต้องทำยังไงครับ
ครับ ก็ต้องเชิญครับลองจะยกกระบองนะครับเดี๋ยวผมมาฝั่งนี้คุกเข่าลงครับ ก็เราจะเชิญกระบองในการยกขึ้นนะครับ แล้วก็ชูขึ้นครับ แล้วก็มองหน้ากง บอกชื่อเสียงเรียงนามวันเดือนปีเกิดและสิ่งที่เราจะได้ให้มองหน้ากงไว้นะครับ เมื่อเราขอเสร็จแล้วก็เอาหน้าผากจรดกระบองแห่งความสำเร็จแล้วก้มลงอย่างนอบน้อม3 ครั้งครับ ครับ
โอ้ยตี
ครับ
ขอพรอากงเสร็จแล้วรู้สึกดีมากๆเลยครับ
ชื่อเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าผมเห็น หลายคนพูดถึงแล้วก็ผมได้ยินมาว่าที่นี่ยังมีจุดมูอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าประตูสวรรค์
อ๋อครับประตูสวรรค์มงคลชีวิต
อ๋อ
ซึ่งเป็นประตูทองเป็นประตูทองทั้งประตูซึ่งในประตูนั้นอยู่ข้างหน้าแต่อยู่ข้างหน้ามูลที่นะฮะ
จริงเหรอฮะ ครับ
ในประตูนั้นนะครับเป็นการแกะสลักบนที่ประตู
อ๋อจริงเหรอฮะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าฮะงั้นเราไปมูกันดีกว่าครับ
ครับ ครับผมเชิญครับ
อาจารย์ตีครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่อีกหนึ่งจุดมูไฮไลท์เลย
ดีครับ ใช่ครับไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ
นั่นก็คือ
ประตูมนต์สวรรค์นะครับ
อ๋อ
ประตูเนี้ยไว้สำหรับคือล้างอาถรรพ์โดยเฉพาะ
อ๋อ
คำว่าล้างอาถรรพ์เนี่ยบางทีเนี่ยเราเนี่ยไปที่ไหนคนไทยเราเรียกอะไรลมพัดลมเพ
ครับ
หรือว่าเราไปถึงที่ไหนเนี่ยคนไม่เข้าใจเราไปแช่งชักหักกระดูกเรา
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีจะติดตัวเราประตูมนต์แห่งนี้นะครับจะเป็นตัวหนังสือจีนโบราณ
ครับ
นะครับซึ่งจะสลักมนต์ของพระแม่ชื่อว่าไต่ปุยจิ๋วมนต์ไต่ปุยจิ๋วเนี่ยคือมนต์อันสูงสุดของพระแม่
อ๋อ ครับ
ซึ่งผู้ที่มาเนี่ยเราใช้ทีมมนต์108 ทีม108 จบ
ครับ
จบละ3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นใช้เวลานานมากต่อวันผู้ที่มาสักการะแห่งนี้
โอ้ ครับ
ก็จะต้องเดินผ่านเพื่อล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ครับผม
นะครับให้ทิ้งไว้นอกประตูเลย
งั้ นเดี๋ยวเรามามูกันดีกว่าครับก็คือแต่ว่านอกจากล้างสิ่งไม่ดีแล้วก็ด้านข้างจะมีองค์
ครับ อ๋อปีเสีย
เป็น ปีเสีย
ปีเสียครับ
ครับที่สามารถลูบ
ปี อ๋อ
ของเงิน
ใช่ครับปีเสียเนี่ยเป็นมงคลคนที่มาที่นี่นะก็จะมีการมูนิดนึง อาจารย์บางท่านก็อย่างตัวอย่างเช่นถ้าเราเกิดปีเสือเราก็ไปลูบเขี้ยว
อ๋อ
ลูบเขี้ยว ลูบเขี้ยวแล้วก็เอามาจับใส่กระเป๋า
คือ อ๋อก็คือเกิดปีต่างๆก็สามารถลูบ
นะครับ ตามตรงนั้นได้เป็นจุดได้ครับ
เป็นจุดได้เลยนะครับก็คือก่อนที่เราจะไปลอดนะครับประตูสวรรค์นะครับก็ให้มาลูบของเงินก่อน
ครับผม เอาของเงินก่อน
หลังจากนั้นครับก็คือให้เดินผ่าน
เดินไปล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป
โดยที่กั้นหายใจ
กั้นหายใจครับ
ครับผมและหลังจากนั้นก็ค่อยไปหายใจฝั่งโน้น
ครับ คุณเจิ้นลองดูนะฮะอธิษฐานก็แบบนอบน้อมเหมือนเดิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบความนอบน้อมครับ
ได้เลยครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ
เชิญครับ
โอ้คุณผู้ชมรู้สึกดีมากเลยครับอาจารย์ตีครับขอรบกวนเชิญอีกรอบหนึ่งครับ
ครับยินครับ ครับผมครับ
คือรู้สึกดีมากพลังงานดีมากนะครับ
ครับผมแล้วก็รู้สึกโล่งๆ
ใช่ครับอาจารย์ครับหากท่านใดที่อยากจะมานะครับไหว้หรือมามูที่นี่ครับที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ในวัน ปกติหรือวันจันทร์ถึงเสาร์วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยครับเราเปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 5 โมงเย็นหรือ 17.00 น.แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เราเปิด
ครับ
8.00 ถึง 6.00 ครับ
ครับผมนะครับ
18 นาฬิกา
หรือว่าติดตามข่าวสารนะครับในช่องทางที่เราขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตีมากๆเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุจ้า
ครับผมนะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ใครที่อยากมูนะครับก็สามารถนะครับมามูตามรอยเราได้เลยนะครับแต่ว่านี้ครับหมดเวลาของเรานะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ